สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนก็วันนี้พามาเที่ยวชมตลาดปัฐวิกรณ์กันนะครับ เรามาจากด้านหลังนะครับ จะผ่านร้านอาหารนะครับ แล้วก็ผ่านคลองอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ตลาดปัฐวิกรณ์ก็อยู่เส้นเกษตรนวมินทร์นะครับ ไปทางบางกะปินะครับ ก็เดินทางจากบ้านเรามาประมาณ 50 กิโลนะฮะ วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นแนวตลาดของมือสองนะครับ อันนี้คุณมูวี่เขาอยากมาเดินนะฮะ ข้างนอกอากาศร้อนจีเลย ตลาดเหมือนจะเปิดทุกวันนะครับ โดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่เช้ายันค่ำนะครับ
เขาถามว่าตัวอะไร
แดดเปรี้ยงๆเลยนะฮะ มีร้านเครื่องดนตรีด้วย ร้านหมวก หมวกเด็กก็มี
ลด10 บาท
เซลล์20 บาท
อุ้ย เร็ว
ชุดว่ายน้ำก็มีนะครับ
หายไปแล้ว เดี๋ยวคนตอนนี้ โทรหาแม่ดิ โทรหาแม่แล้ว
ใช่ฮะเขาตั้งใส่ มีร้านขายสูทด้วยนะครับโห สูทผู้ชายผู้หญิงก็มีนะ
อย่าสิด่าผมหลายเด้อครับ อีหลีแล้วกับ YouTube เป็น ออกจากบ้านมาลุยมา แล้วสร้างลูกจ้าง
คือเส้น นวมินทร์นะครับ มีตลาดของกินด้วยนะครับ มันน่าจะมีห้องแอร์นะเนี่ย ต่อได้นะครับ อากาศร้อนใช้ได้เลยนะครับวันนี้ วันเลือกตั้ง 14 พฤษภา โชคดีที่อิ่มพอดีนะครับ ก็เลยไม่รู้สึกหิวเท่าไหร่
บอกเฉยๆไม่ให้หนูเดิน
แล้วแม่อยู่ไหน
ไม่รู้อ่ะ
อากาศร้อนสุดๆเลยฮะ ร้านตัดผมเด็กด้วยนะครับ